ยากเพราะคนเล่น
ปัญหาเกิดแล้วครับผม สายพานพญานาคหลุดครับ
อะไรครับ
ทีมงานพวกเราครับ บอกว่าจะสูบทั้งคืน จะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับไปแล้ว
โทษตัวเองไหม
โอ้สุดยอดครับจอมพลัง ทาเคชิ
โอ้ ลบ
มายาวๆกันนี่
ไม่น่า ผู้ใหญ่
นี่ฮะจอมพลังทาเคชิครับผม สุดยอดมากๆครับ
มันไม่มาครับตามผม ไม่มาตามผม ตัวนี้มันลอยพี่ มันลอย คือตัวนี้ต้องเอาตัว หลักเดี๋ยวเอาไม้ยันรอง มันยุบลง พอมันเคลื่อนมันยุบลง ไม้
โอ้ยยกลงได้เบิ้ลอ่ะไปเรืออันนี้ ไม่อยู่หรอก
ผมทำปกตินะเฮีย
ตั้ง
ถ้าไม่จับเมื่อกี้ผมว่าไม่มีปัญหา ว่าไงมันก็ไหลทั้งคืนเลย ไม่น่าเลยเนาะ ไม่น่าเลยยอมนะฮะ
จอมพลังครับผม
ตื้อจริงอยู่เฉยแบบไม่อยู่เนาะ
ระวังมือเขาเด้อ เขาไม่อะไรครับเป็นโคนะ
เดินถือโทรศัพท์ไปมาหรอก
เนี่ยผู้จัดการบ่นแล้วครับ
มาจับเร่งซ้ายเร่งขวาจบเลย
ผู้จัดการบ่นครับว่าทำให้ของเขาเสียหายครับเดี๋ยวฝากไปถึงเสี่ยปอครับดูน้องชายทำงานครับ เป็นขี้ข้าเตียเปียกครับ โอ้ แค้นครับแค้น แค้นครับชีวิตเกิดมาก็เป็น
ตาย เปียก รัด สู้รัด สู้รัด
นี่ครับแค้นครับ ได้แค่คิด ได้แค่คิดครับได้แค่คิด มันออกไหมมันออกไหมมันทุบไปเป็นประโยชน์พอแล้วพอแล้วพอแล้ว อุ้ย โดนขาตัวเองเมื่อกี้นะครับจบครับ เขาเรียกว่าทำ
เอาไปเลยนายก
นี่ฮะ
ครับจันนี้เลย
สุดยอดครับตอนนี้ยกแขนไปขึ้นแล้วครับ สุดยอดครับเนี่ยมืออาชีพครับผม เรียกว่าหากินตามป่าตามเขาครับไม่เสียแรงที่ไปบวชมา4 พรรษาครับ ถ้ารู้อย่างนี้ จัดงานบวชให้ตั้งแต่นานแล้ว <laughs> ทีมงานพวกเราครับ เสียปั้งครับเสียปั้ง
ไม่มีหอบ
นี่ บอกว่าตัวเองอยู่ลำบากครับแต่ว่าดูเรื่องของพุงอยู่ของสัดส่วนนี้ไม่น่าจะใช่ครับ
ผมตั้งแต่ตอนนี้ฮะ
กินลาบกินก้อยครับ สุดยอดครับผมนี่ฮะ เจ้าคูปต้า RT100 ครับผม ออกหรือเปล่าครับ RT100 เบี้ยวหรือเปล่าครับนี่ พญานาคของเราครับ หลุดแน่นอนครับอย่างนี้ แต่จะชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าครับ แต่ผมมองว่าไม่น่าจะรอด หากินลำบากเหลือเกินครับผมทีมงานพวกเราครับเนาะ นี่ครับผม บ่อตรงนี้สูบมา 4-5 ครั้งแล้ว ไม่ น้ำไม่หมดสักทีครับเนาะ ก็ต้องมาสู้กันต่อ พวกเราก็ถือว่า ต้องสู้ครับ ไม่สู้ไม่ได้ครับเนาะ รับงานเข้ามาแล้วครับ เป็นไงครับผู้จัดการ
เหนื่อยครับ จากงานง่ายๆเป็นงานยากเพราะว่ามีคนเล่น ถ้าไม่จับง่วงก็ทั้งคืน
ห
จับแล้วทำใหม่ต้องแก้ใหม่
มายถึงนอนทั้งคืน
เหนื่อยมากเลย
ผู้จัดการบ่นครับว่าเราไปเล่นของเขา นี่ครับน้ำดูน้ำไหลครับ น้ำหลากครับ <laughs> น้ำหลากครับ น้ำเยอะพอสมควรครับเนี่ย วันนี้น่าจะ ไปในทิศทางที่ดีครับวันนี้ พวกเราก็จะดูครับพรุ่งนี้ว่า จะได้สักประมาณเท่าไหร่ครับเนาะเรื่องของมวลน้ำ เช้ามาว่าจะ ลดลงประมาณไหน โอ้โหนะครับทางนู้นก็เปิดน้ำครับ เพื่อที่จะให้น้ำไป ดึงน้ำไปลงนั้นเอา รู้ทำไง ช่วย บรรยากาศหน้างานพวกเราครับผมเนาะทีมงานเสี่ยสุรัตน์คุณบุรีรัมย์ครับ
แต่ว่าปูปูนะ
เฮ้ยไปไอเดียวะไอเดียยี่
นะ
ไปไอเดียหอยอยู่ทุก
เออวัวปูปูนี่นะ
ดูวัวเนี่ยช่วยยี่ให้บีเดียเซ็ตถ้าเซ็ตไปปั๊บเราก็สามารถที่จะลงแล้วปัดดินขึ้นได้ปัดเลนได้คือเจาะรูปเอาเลนลงได้ไม่ได้งานใช่ไหมยังได้งานแล้วก็ เราเจาะตรงนี้มาเปิ้ลทำเป็นร่องมาให้น้ำไหลตรงนี้สูบทั้งวันเลย เราจะตั้งสูบใหม่ให้วะนะน่าจะหาแผ่นไม้ดีๆมาวางเจาะใหม่หาแผ่นไม้แบบไม้กระดานมาวาง ถ้ามันคงคือสูบทั้งวันทั้งคืนเลย เจาะทำใหม่
ครับผมว่าเพราะว่าน่าจะมีแผงกระดานครับ
แล้วเขาพอเราอยู่น่าจะขอเขาเนี่ยกระท่อมเอามาวางดีๆแล้วเรียงทำใหม่จะเพื่อเราได้ไป คือจัดแจงมาให้จบใช่ไหม
ภารกิจเนี่ย
ก็ต้องทำรอทำงานไง ก็ได้ไม่รอน้ำให้ไงพวกนี้ให้เตรียมเนี่ยเตรียมต้นไม้ ก็ไม่คือถ้าพูดถึงจะเจาะลงมาแล้วก็วางระนาบขึ้นกว่านี้นิดนึง ก็ต้องไปเจาะเมื่อกี้
ตอนนี้เอาตรงนี้ก่อน เพราะว่า
นะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ถ้าทำเมื่อกี้ยาวเย็นเลย
เย็นก็ยังดีถ้าวันนี้ไม่ได้สูบ
อันนี้เย็นแต่ว่าเราได้ดูด ใช่ไหม ไม่เสียเวลาถึงพรุ่งนี้ปั๊บ
ไม่เดี๋ยวไม่
มาใหม่ได้เพราะพรุ่งนี้มันจะยกเราต้องทำใหม่นะทำใหม่ทำไม่ดีขึ้น
อันนี้ถ้าทำได้วางดีๆแม่นๆนะ รับรองคือเราสูบทั้งวันทั้งคืนเลย
น่าเฮียจะมาเมื่อกี้เนาะ
คุณแบบไม่เชื่อผมไงครับพอดี
โอ้โห
ผู้จัดการเขาชอบเถียงครับผมเนาะ นี่จะให้เสียปอดูว่าน้องชายคุณเป็นคนยังไงชอบเถียงอะไร
ขอให้พระลงโทษ
ชอบเถียงใครชอบเถียงใคร นี่ฮะ
ขอให้พระลงโทษ
เขาคิดว่าเขาเก่งเขาชอบเถียงครับ
พระลงโทษอย่างหนัก
นี่ฮะหมดแล้วครับหมดแล้วออกจากประเทศไทยนะครับ คลิปน่ะมันไปทั้งประเทศนะครับผม ระวังฟงระวังฟันด้วยเวลาคุยอ่ะ ใช่ไหม นี่เดี๋ยวมันก็หลุดแล้วนี่
ไม่รู้
ไม่ถ้าเราทำแบบเหมือนผมบอกนะ เอางานมาจากนี่ไงคือเราจะเปิดน้ำเนี่ยทำร่องมาไหมแล้วก็สูบตลอดเวลาเลยนะ เราทำงานทางนี้ได้มันก็ไหล
มันก็ได้คือเมื่อกี้ตั้งในสองคนใช่ไหมเลยนี้ปั๊บ ตั้งเลย
เห็นไหม ไปจัดไป หลุดอีกแล้วครับผมโอ้งานหนักเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ